เปิดหลักฐานสำคัญ แค่ภาพภาพเดียวทำเอาเขมรถึงกับดิ้นกันทั้งประเทศ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับภาพภาพนี้กันก่อนนะครับ คือเมื่อปี 1960 หรือกว่า 60 ปีที่ผ่านมา ที่ประเทศอิตาลีนั้นได้ผลิตสติ๊กเกอร์การ์ดขึ้นมาชุดหนึ่ง โดยตั้งชื่อการ์ดชุดนี้ว่าสถานะของโลก โดยการ์ดแต่ละใบนั้นจะมีขนาด 6.4 คูณ 9.4 เซนติเมตร เป็นการ์ดที่บอกถึงรายละเอียดทั่วไปของแต่ละประเทศทั่วโลก ซึ่งจะมีแค่ 100 ภาพ หรือแค่ 100 ประเทศเท่านั้น โดยด้านหน้านั้นจะเป็นภาพของธงชาติ การแต่งกาย ที่อยู่อาศัย หรือสถานที่สำคัญ ส่วนด้านหลังนั้นก็จะมีรายละเอียดที่ลึกลงไปอีก เช่น ชื่อเมืองหลวง ขนาดประเทศ จำนวนประชากร หรือแม้กระทั่งศาสนา และจะมีตัวเลข 1 ถึง 100 กำกับอยู่ด้วย โดยก่อนที่จะจัดสร้างนั้น ทางผู้จัดก็ได้รวบรวมข้อมูลไว้เป็นอย่างดีแล้ว แถมยังเป็นที่ยอมรับที่เอาไว้ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนของคนในยุคนั้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นจึงถือได้ว่าเป็นการ์ดที่มีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ทางเพจอาเซียนสกายไลน์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน ได้ลงภาพการ์ดชุดนี้ โดยคัดมาแค่ทวีปเอเชียเท่านั้น เช่น ประเทศไทย มาเลเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม และที่สำคัญก็คือมีประเทศข้างบ้านอย่างประเทศกัมพูชาอยู่ด้วย และจุดที่ทำให้ชาวโซเชียลต้องพูดถึงก็คือ ในภาพนั้นทุกประเทศต่างสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงมีที่อยู่อาศัย หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอยู่ด้วย แต่ในรูปของประเทศกัมพูชา การแต่งกายกับที่อยู่อาศัยนั้น กลับแตกต่างจากประเทศอื่นอย่างเห็นได้ชัด จึงทำให้โพสต์นี้นั้นได้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก โดยมีทั้งชาวอาเซียน คนไทย รวมถึงคนกัมพูชา ได้มาแสดงความคิดเห็นกันไว้อย่างมากมาย และบางความคิดเห็นก็จะออกแนวบูลลี่นิดหน่อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบก็กดข้ามคลิปนี้ไปได้นะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นของชาวกัมพูชา โดยเขาได้บอกว่า คนทั่วโลกต่างใช้อินเทอร์เน็ตในทางที่ดี มีแต่คนไทยเท่านั้นที่ชอบแชร์ข่าวปลอม วัฒนธรรมปลอม และข้อมูลที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าภาพเหล่านี้มาจากอิตาลี คุณแน่ใจนะว่าภาพพวกนี้ไม่ได้อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาก็ยังเป็นของชาวกัมพูชา ถ้าประเทศของฉันไม่มีสงคราม ตอนนี้คงเจริญมากกว่าไทยแล้ว แถมในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างของเขมรก็กำลังเติบโต โดยเฉพาะงานด้านภาพยนตร์ มีหนังมากมายที่ประเทศไทยนำมาฉาย แค่คำพูดใส่ร้ายของคนอื่น ไม่ทำให้ทองกลายเป็นอย่างอื่นไปได้หรอก ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาตั้งคำถามว่า พวกเราแต่งตัวกันหมด แต่ทำไมคนกัมพูชาถึงไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะ และก็ได้มีคนไทยท่านหนึ่งนะครับเข้าไปตอบว่าเขมรยังเป็นประเทศด้อยพัฒนาอยู่ตอนนี้ก็ยังด้อยพัฒนาเพราะได้ผู้นำที่ไม่ดีปกครองประเทศ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาก็ได้มาตอบในคอมเมนต์นี้นะครับนี่คือข้อมูลของเมื่อไหร่ในตอนนี้ประเทศของฉันพัฒนามากแล้วมีคนไทยหลายคนมาทำงานที่นี่รวมถึงสาวไทยก็มาขายที่นี่ด้วย ชาวกัมพูชาท่านต่อมาก็ได้ไปแซวประเทศอินโดนีเซียเอาไว้นะครับทำไมผู้ชายอินโดนีเซียถึงใส่ชุดของประเทศญี่ปุ่นกับใส่หมวกของประเทศเวียดนาม และชาวอินโดนีเซียก็ได้มาตอบกลับว่าแล้วทำไมกัมพูชาถึงแต่งตัวเหมือนกับทาสที่มาจากแอฟริกา ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับนี่คือประวัติศาสตร์เท็จทำไมประเทศไทยถึงคอยบอกเล่าประวัติศาสตร์เท็จให้โลกได้รู้อยู่เสมอมีแต่โจรเท่านั้นที่ทำได้แบบนี้ และก็มีคนเวียดนามได้เข้าไปตอบแทนคนไทยนะครับนี่คือสิ่งที่ชาวอิตาลีได้จดบันทึกไว้คุณกำลังบอกว่าอิตาลีเป็นประเทศที่หลอกลวงเหรอ ชาวกัมพูชาท่านต่อมา วาดเองโพสต์เองโกหกเองอย่าพยายามเลยคนทั่วโลกเขาไม่โง่หรอก ความคิดเห็นต่อมาก็ยังเป็นของชาวกัมพูชาจริงๆแล้วรูปนั้นเป็นของไทยไทยเอาไปเปลี่ยนชื่อโดยสลับรูปกับกัมพูชา ชาวกัมพูชาท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้นะครับคุณสามารถแก้ไขรูปภาพได้ตามที่คุณต้องการแต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ที่แท้จริงได้หรอกจริงๆแล้วสยามคือผู้ที่อพยพมาจากประเทศจีนส่วนกัมพูชานั้นเป็นดินแดนอันรุ่งโรจน์ที่มีพระมหากษัตริย์ปกครองฉันไม่พูดต่อแล้วดีกว่าขี้เกียจอธิบายให้กับพวกสยามฟัง ชาวเกาหลีท่านต่อมาได้บอกว่าในเกาหลีไม่มีเสื้อผ้าและบ้านเรือนแบบนั้นฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน ท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียโดยเขาได้มาพูดถึงประเทศไทยไว้ว่าในภาษามาลายูภาษาของอินโดนีเซียไทยหมายถึงอุจจาระของคนและสัตว์ ชาวกัมพูชาท่านต่อมาได้บอกว่าแอดมินและนักออกแบบการ์ดพวกนี้มีเจตนาร้ายต่อประเทศกัมพูชาฉันเกลียดเพจนี้ต้องกดรายงาน ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้นะครับ สงสารคนไทยทำไมโง่เหมือนควายมันเป็นแค่ประวัติศาสตร์ที่พวกเขาเขียนขึ้นกันเองเป็นแค่ภาพวาดเท่านั้นไม่มีอะไรที่น่าสนใจพวกคุณควรเรียนรู้ศิลปะบนกำแพงวัดจะดีกว่า ชาวสิงคโปร์ท่านต่อมาได้บอกว่านี่คือรากเหง้าที่แท้จริงของประเทศกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมานะครับ สยามเป็นได้แค่โจร และฉันก็เพิ่งรู้ว่าพวกคุณเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากตัวการ์ตูน ไม่ได้เรียนรู้จากโบราณคดี และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่พวกคุณทำตัวเหมือนกับเป็นเด็กไปทุกวัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาได้บอกว่า ทุกประเทศมีเครื่องแต่งกายที่สวยงาม ยกเว้นเพียงประเทศเดียวที่เพิ่งมาจากยุคหิน ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชา เพจนี้โกหกคนทั้งโลกเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาอยู่เสมอ พวกเขาเลือกใช้ภาพชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ตามชนบท แต่ไม่เป็นไร ถ้ารูปนี้ทำให้ทุกคนมีความสุขได้ก็เชิญ แต่สิ่งหนึ่งที่จะขาดหายไปก็คือ คุณจะไม่ได้รู้จักประเทศกัมพูชาอย่างแท้จริง พวกเรายินดีต้อนรับคุณอยู่เสมอ โดยเฉพาะอาณาจักรนครวัด ชาวกัมพูชาท่านต่อมาบอกว่า ประเทศไทยจะไม่มีวันยอมรับความจริง เพราะมันเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจพวกเขา ประเทศนี้สร้างเรื่องราวให้ตัวเองดูดี และถูกสอนแต่ในเรื่องที่ผิดๆ แต่ตอนนี้พวกเขาเจอปัญหาใหญ่แล้ว เพราะดันเจอเจ้าของเดิมที่แท้จริงอย่างพวกเรา ความคิดเห็นต่อมาก็ยังเป็นของชาวกัมพูชา อย่าไปทะเลาะกับโจรเลย มันไม่มีประโยชน์ ทั่วโลกรู้ดีว่าประเทศของพวกเรานั้นมีวัฒนธรรมที่ยาวนานและสวยงามมากแค่ไหน ปล่อยให้เขาเอาชนะพวกเราในโลกโซเชียลไปเถอะ และความคิดเห็นท่านสุดท้ายเป็นของคนไทยนะครับ แย่ละ ตอนที่อาบน้ำเสร็จ ผมก็เดินนุ่งผ้าคล้ายกับชุดของเขมรในรูปนี้เลย ผมจะโดนเคลมว่าเป็นคนเขมรไหมเนี่ย ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในยุคนั้นการ์ดพวกนี้นอกจากจะถือว่าสวยงามมากๆแล้ว ยังถือได้ว่าเป็นแหล่งความรู้ที่มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง โดยในปัจจุบันนั้นก็ถือเป็นของสะสมที่หายาก แต่ก็ยังสามารถหาซื้อได้ตามเว็บซื้อขายทั่วๆไป และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ